ไปเลยไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
อ่ะอาจารย์ลูกแก้วยังไงพูดถึงซีรีส์ของเราตอนนี้หน่อย
ค่ะตอนนี้ก็ซีรีส์เราเพียงชลาลัย EP ที่ 5 แล้วนะคะ ก็ยังคงตึงกันอยู่
หมายถึงพี่ตึงใส่
ก็นิดนึง แต่ก็ดูเขาดูมีแววแบบว่าจะใจอ่อนขึ้นแล้วค่ะพี่ฟิล์ม
เออ ใช่ค่ะ
แต่คือตอนนี้เหมือนตึงกันอยู่หลายคนก็ชอบบทตึงๆอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นิดนึงค่ะ เพราะว่าปกติหนูไม่ค่อยนิ่ง
แต่เดี๋ยวพอแบบจะมีช่วงที่แบบคลายความตึงก็จะเป็นหวานใส่แล้วใช่ไหมคะ
ก็จริงๆ ทางกองเราก็มีแอบ spoil มาให้แฟนๆ เห็นเรื่อยๆ ค่ะ แบบว่าตรง story
ใช่ อาจจะไม่ใช่แค่หวานอย่างเดียว อาจจะแบบมีส้งมีแซบอะไรอย่างงี้
อ่า
ก็ต้องรอดู
ใช่ก็คือรวมหลายคู่เลยไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ ของเราหรือว่าคู่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าคู่เราไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
ไม่แพ้นี่หมายถึงความแซ่บนี่คือแบบแซ่บสุดแค่ไหนอะไรอย่างงี้ดีกว่า
โอ้ ก
spoil สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
็ ก็อาจจะนั่งแบบนี้อ่า
มี love ตรง love scene ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะอยู่ในช่วงตอนนี้นะ อย่างงี้
หมายถึงว่าห้ามบอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ก
ก็อยากให้แฟนๆลุ้นดีกว่าค่ะ
็
แต่ว่าแน่นอนว่าดูแล้วก็ต้องยิ้มไปตามๆกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความสุขแน่นอนค่ะ
สนุกทุกฉากค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้หลายคนพูดถึงคู่เรามากเลยยังไงบ้างคะ
โอ้ยก็ดีดีใจมากๆค่ะ ที่แฟนๆ ให้การตอบรับที่ดีมาตั้งแต่วันแรก ๆ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกๆคน แล้วก็ทุกครั้งที่ได้เจอมีความสุขมากๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่ซีรีส์เรื่องแรกของลูกแก้วเลยอะค่ะแล้วก็มีพี่อันดาด้วย ก็คือกระแสตอบรับดีมากแบบทั่วโลกเลยค่ะเป็นแฟนต่างประเทศแล้วเราก็มีโอกาสได้ไป fan meet ด้วยก็
ใช่
ได้แบบเจอแฟนๆอยู่กับใกล้ๆเลย ก็ดีใจมากแล้วเราก็ได้รับโอกาสเล่นเรื่องเพลงชาลัยอีกครั้ง
จริงๆตอนไปเจอ
ก็
fan meet inter fan นี้เจอตอนนี้เจอมากี่ประเทศเลยแล้วนะคะ
เราเจอไทเป
อือหือ
ฟิลิปปินส์เวียดนามมาเก๊า
มาเก๊า
แล้วก็กำลังจะไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีไปอีกหลายที่อยู่ค่ะ
ใช่
ก็
จริงๆจริงๆส่วนใหญ่เวลาที่เราเจอที่ inter fan เราจะแบบเรียนภาษาในประเทศนั้นเพิ่มไปด้วย
อุ้ย
คือพวกหนูจะเตรียมโชว์ที่เป็น
อะไรอย่างเงี้ย
special ของแต่ละประเทศไปให้แต่ละที่
มาร้องเพลงประเทศนั้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แบบว่าที่มันดูแบบ unique สำหรับเขา
ใช่ มีทั้งเต้น มีทั้งชุด แล้วก็
ลำพัดอะไรอย่างงี
ภาษานี่เราก็พยายามเรียนทุกภาษาเลยค่ะ
้ ใช่ค่ะ
อยู่ดีเราก็จะพูดขึ้นมาเลย เช่นแบบ
ใช่แบบ
มาบูไฮ
วอเตอร์พงโยอะไรอย่างงี้
อ่าเปาจือเปาจือค่ะ
ไป fan meet ที่ไหนนะเซี่ยงไฮ้เหรอครับ
และเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินไป fansign ค่ะ
เป็น fansign ค่ะ
ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ
เป็นยังไงเตรียมอะไรบ้างแบบเตรียมแบบ
อุ้ย
จีนอะไรยังไงบ้าง
เตรียม energy แล้วก็ความสดใสไปเจอทุกคนค่ะ
เออ
เราเตรียมแบบ ว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอ่าเราก็พร้อมที่จะอาจจะแต่งตัว
ใช่ เออแล้วเราก็เตรียมท้องไปสำหรับ
อ่าหรือว่า ใช่ค่ะ
มัม
จริงๆใน
กิน
มัม
ความสดใส
กิจกรรม
ฟูดบอย
ของเราสองคนแบบมีเตรียมพวก
ต่าง
souvenir ของไทยอย่างเช่นยาดมแบบไปให้แฟนคลับจีนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ๆเราก็มีของไปฝากเรื่อยๆค่ะแฟนๆก็ต้องรอติดตามดูว่าจะครั้งนี้จะเป็นอะไร
จริงๆเวลาเราเจอเสียงกรี๊ดจาก inter fan เรารู้สึกไงบ้างครับเพราะเขาก็กรี๊ดสนั่น
โอ้ยจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็น inter fan หรือว่าแฟนไทยนะคะพวกหนูคือดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนคอยให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์พวกเราแล้วก็คือเหมือนแบบฮิวใจพวกเรามากๆค่ะแบบใจฟูทุกครั้งที่ได้เจอได้ยิน
เราก็ตื่นเต้นด้วยค่ะเพราะเพราะเราก็เป็นแบบศิลปินหน้าใหม่แบบศิลปินตัวเล็กๆพอได้ได้รับแบบพลังที่แฟนๆส่งมาเราก็รู้สึกว่าแบบเรามีแรงบันดาลใจแล้วก็ได้รับพลังใจทุกๆวัน
ใช่ค่ะ
นอกจากจะไปที่เซี่ยงไฮ้มีจะไปที่ไหนบ้าง
มีไปฮ่องกงค่ะ แต่หนูอะจำไม่ค่อยได้ค่ะ
และที่เหลือ ที่เหลือไม่แน่ใจว่าพูดได้ไหมแต่ว่ารอ
โอ้ยก็จะไปทุกที่เลยค่ะ ที่มีทุกคนนะคะ
มีต้องพูดหนีห่าวได้ที่ห่าวนะแฟนคลับ
เออก็จะข่าวอะไรเงี้ย
大家好，我叫
อ๋อเจ้า
นอกเหนือจากงานที่ต่างประเทศแล้วเร็วๆนี้เราสองคนกำลังจะมีคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะวันที่
ใช่ค่ะ
7 กรกฎาคมนี้นะคะ มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
พอ
คอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของอันดากับลูกแก้วค่ะเป็นสำเนียงแบบใหม่คอนเสิร์ต
นี่เป็นสำเนียง คอนเสิร์ต
เห็นบอกว่าไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากมากๆนะคะ
ก็ต้องขอบคุณ เอ่อการตอบรับจากแฟนๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่
ที่ให้โอกาสแล้วก็พี่ๆทุกๆคนที่ใช่ค่ะ
พี่ๆสื่อที่ช่วยพวกเรา
จะเพิ่มรอบให้กับ FC ที่เขาแบบกดบัตรไม่ทันไหม
อุ้ยหนูอันนี้หนูก็ไม่ทราบได้ค่ะ
ต้องถามผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆเราอยากเพิ่มรอบไหมดีกว่า
อุ๊ยอยากเราอยากที่แบบแสดงอยากที่จะเจออยากที่จะแบบว่าเหมือนสร้างความทรงจำไปด้วยกัน
อยากเจอสิอยากเจอทุกวันเลย คือเราเพิ่มสักสามร้อยหกสิบห้ารอบได้ไหมคะ
ก็คือทุกวัน
ก็เพิ่มสักสามร้อยหกสิบห้ารอบได้ไหมคะอยากเจอทุกคนทุกวันเลย
เฮ้ย ไม่แล้วในแล้วในคอนเสิร์ตอ่ะ เราจะมีร้องเพลงให้กันให้แบบว่า ให้แบบให้แบบเอ้ยดูแล้วฟินอะไรอย่างเงี้ย
บอกเลยว่าครบ
มีแน่นอนค่ะ
ทุกอย่างใช่ค่ะ
แล้วก็มีเพลงใหม่ด้วย
ปล่อยเพลงใหม่ในคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ เพลงใหม่ในคอนเสิร์ตที่แรกที่เดียวเท่านั้น
คือเราให้กันหรือว่า
อุ๊ย
ให้ทุกค
ใช
น
่
แล้วมีเพลงที่แบบแอบร้องให้กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ทุกเพลงก็สื่อความหมายให้กันและกันด้วย แล้วก็ให้ทุกคนด้วยค่ะ โอ้ย อย่าหลอกถามหนู
อ๋อห้ามบอกห้ามบอกใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวหนูหลุด
รอรอเจอวันที่ 27 แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ คือทุกคนคือแกล้งถามกลัวแบบหนูจะหลุดแน่
มีฉากบอกรักบนเวทีไหม
อืม
ๆอุ้ยแกล้งๆหลุดเลยเหรอคะก็เป็นเพลงที่น่ารักมากๆค่ะ
เออ
ได้
ก็
ถ้าเต้นถ้าเต้นก็น่ารักเพลงก็น่ารัก
ก็น่ารักก็คือ
คนดูก็น่ารักอ่า
ใช่ แฟนๆก็อาจจะต้องยืดเส้นยืดสายวอร์มเสียงรอ ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ก็น่ารักที่สุดละค่ะ
เออ มีใครมาเป็นเซอร์ไพรส์เป็น guest รับเชิญในคอนเสิร์ตไหม
ก็บางทีเราอาจจะมีแฟนๆ ขึ้นมาร้องเพลงให้เราสักเพลงหนึ่งก็แฟนๆ รอเจอเซอร์ไพรส์ตัวเองได้นะคะ
หมายถึงว่าเชิญ
อ่า
รอเล่น
FC ที่ซื้อบัตรขึ้นมาร้องบนเวทีเลยเหรอ
รอเล่น
รอเล่นอะแต่ว่ามี
หรือพี่จะไปดีคะ
อุ้ยได้ไหมคะ
อุ้ยร้องได้นะ
ว้า
เราไม่ได้อ่ะอยากให้
แต่ว่ามีมีมี guest ค่ะ โอ้ on tour ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเหรอคะ
คอนเสิร์ตทั่วทั่วสี่ภาคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริง
อุ๊ย
ๆ ก็ ก็คิดถึงนะคะ พวกเราหลังจากซีรีส์เรื่องแรกจบก็คือเราไปทัวร์สี่ภาคมาแล้ว
ไปทัวร์สี่ภาคก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ก็ไม่แน่นะคะ ถ้าพี่ๆ เขาได้ยินก็อาจจะมีหรือเปล่า
อ่าแฟนๆก็ลองแบบว่า
อะไรอย่างงี้ แกล้งๆพูดดัง ๆหน่อย
แฮชแท็กอะไรอย่างงี้มาคุยกันนะ
มีเชิญหนุ่มๆ Star Hunter มาเป็น guest ไหมคะ
อุ๊ย
มีแต่ไม่บอกใช่ไหม
spoil หน่อยเพราะว่าบัตรโซเอาแล้วว่า spoil
ตอนเหงื่อ
แต่ว่ามีเกสค่ะ
แต่ว่ามี guest มี guest ค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าเออมีพี่ๆ ครอบครัว Star Hunter ไปแน่นอน
ไปดูไปให้กำลังใจแน่นอนค่ะ
ไปนี่คือมาดู
จะได้เห็น COSMOS รวมตัวกันไหมคะ
อุ้ย
ก็ก็ต้องมีเรื่อยๆอยู่แล
อาจจะดูแต่มีแน่น้อนค่ะ
วใช่ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าคอนเสิร์ตนี้เราก็ซ้อมกันหนักเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานก็เพิ่งไปซ้อมมา
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรียกว่าเข้าขากันมาก
อะไรนะคะ
เข้าขากันมาก ถ้าแบบซ้อมคือซ้อมหนักใช่ไหมเดี๋ยวพอบนเวทีจะได้แบบปล่อยจอยได้ใช่ไหม
มา
อุ้ย คือเราแบบว่ามีคติว่าแบบเราต้องทำให้แบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบใช้แบบทำด้วยใจด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบว่า ซ้อมแบบไม่อั้นเลยค่ะ มีเวลาคือซ้อม
ตอนนี้เราเตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะกับคอนเสิร์ตใน
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ครั้งนี้ ให้ตรงกับที่แบบบัตรหมดไวมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ โอ้ยหนูอยากเตรียมให้เกินร้อย อยากได้สักประมาณห้าพันเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โอ้
เออ
แล้วตอนตอนนี้คือห้าพันเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยังยังยัง
อ่ะฝากฝากหน่อยฝากแฟนๆหน่อย
ค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ยังไงฝากเพียงชลาลัย
ซีรีส์
Sunset X Vibe
ค่ะ วัน
ทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มสิบห้านะคะ
เสาร์ ช่องวันนะคะช่องวันสามเอ็ด
แล้วก็ดูย้อนย้อนย้อนหลังได้ทางไอชีอีนะคะ หรือว่า www.iq.com ตอนห้าทุ่มตรงนะคะ แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเราสองคนอารากับลูกแก้ว
ค่ะ
คอนเสิร์ตชื่อ
One World One Sky ค่ะ วันที่ 27 นี้นะคะ แล้วก็พวกเราก็มีกิจกรรมมากมายเลยก็อยากให้แฟนๆทุกคนอ่าคอยติดตามแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะคะ
แฟนๆต้องใส่ชุดอะไรไปไหมคะคอนเสิร์ต
ของเราเป็นธีมแบบว่า
หน้าฝน
ฝนค่ะ แต่ว่าไม่ว่าแฟนๆใส่อะไรมาก็จะน่ารักไปหมด
ใช่ค่ะ
ก็ใส่สำหรับลูกแก้วนะคะ ใส่อะไรก็ได้ที่เป็นแบบว่าตัวของแฟนๆเลย เป็นตัวตนที่เรารู้สึกสบาย เราก็รอดูค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทำนิ่งทำนิ่ง